ไป
อีพุตาน มึงไม่มีวันได้ของของมึงคืนหรอกกูจะบอกให้
มึงขายใครไปฮะ
ทำไม ยายจะไม่ถ่ายคืนเลย นอนพ่อค้าเขมรพล ป่านนี้ถึงเมืองพัตตะบองแล้วมั้ง
อีกกลิ่น
อีพุตาน อีเสนียดจันไร อีวิปลาส มึงมันวิปลาส ยายจ๋า ข้าทนไม่ได้แล้ว ยายอย่าเครียดข้าแล้ว
เอ็งทำชั่วช้านัก นางกลิ่น
ข้าไม่ทำแล้วยาย ข้าไม่ทำแล้ว ยายอย่าเครียดข้าเลย ข้าไม่ทำแล้วยาย ข้าเจ็บแล้ว ยาย
ยายกุ้ยพอเถอะค่ะ
พุตาน
ข้าโกรธแม่กลิ่นมาก แต่ก็ไม่จำเป็นต้องถึงเลือดถึงเนื้อ เอาเป็นว่า ข้ายกโทษให้ค่ะ ส่วนของของข้าถ้าข้าไม่ได้มันคืน ข้าจะถือว่าตอบแทนบุญคุณยายกุยก็แล้วกัน
เดี๋ยว แม่พุตาน ข้าขอบใจอเจ้ายิ่งนะ
ข้าไม่ได้อภัยให้แม่กลิ่นคนที่ร้ายกับข้า อย่างไรข้าก็มีวันให้อภัยง่ายๆ แต่ข้าเห็นในความดี ความน่าเคารพของยายกุย ข้ารู้ว่ายายกุยทำโทษแม่กลิ่นด้วยความรักที่มีต่อหลาน ไม่อยากเห็นหลานคิดอ่านในทางที่ผิด ข้ายอมแพ้ในความดีของยายกุยเท่านั้น ถือซะว่าเป็นเวรกรรม ที่ข้าต้องสูญเสียของเพียงสิ่งเดียวที่เป็นตัวแทนของพ่อกับแม่ไป ข้ารู้มาว่าแม่กลิ่นก็กำพร้าเหมือนกับข้า แต่แม่กลิ่นจงรู้ไว้นะ ว่าแม่กลิ่นโชคดีแค่ไหน ที่มียายอย่างยายกุย